ยูจิ ฉันได้ฆ่าพ่อของแกหมดแล้ว ไม่มีใครเหลือแล้ว และนั้นลาก่อน <coughs> อังกฤษหรือสเปน อะไร ใครขยับก่อน เดี๋ยว ไม่ เป็นแก ฉันขยับไม่ได้ ได้โปรดยูจิ เดี๋ยว เขาตายเหรอ ฉันต้องทำ ฉันขยับไม่ได้ ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ได้โปรดยูจิ เนาะ เขากำลังยิ้มอยู่นะลูก ยายต้องชดใช้ยูจิ ยายต้องชดใช้